เก็บดอกแคเพื่อนๆ ดอกแคป่า อ้าวกล้องข่อยก็หมุนไปหมุนมาอยู่บัด ดอกแคป่า โอ้โอ้โอ้ตาย มึน ยามมื้อเช้ามันก็จะบานก็จะโลนเพื่อนๆ ขาวอากลากเต็มเลยมานกเจ้า ดอกแคป่าบางต้นมันก็จะแซ่บเด้บางต้นมันจะขมแบบ อันนี้มันก็ขมอยู่แต่ว่ามันขมแบบต่างกันต่างขมไม่ได้เพื่อนๆเพื่อนเห็นบ่ อันนี้ก็คือไฮ่นาที่เฮาหว่านข้าวแล้ว ไฮ่นาที่เฮาหว่านข้าวแล้วเด้อนี่ เพราะมันเป็นไฮ่หลุมไฮ่ไฮ่ ไฮ่หลงนะพี่น้องไฮ่หลงหมายถึง เฮาต้องฝ่าหว่านอันนี้ข้างข้างบนเด้อนี่ ข้างบนนี่เฮาบ่หว่านเฮาจะดำเอาแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเฮาต้องหว่านเพราะว่ามันยามฝนมายามน้ำมามันจะท่วมมันจะขังเลยนะ เฮา เฮาต้องหว่านแต่เนิ่นๆแต่หัวปี อืม ข้าวเฮายังบ่เกิดเฮาก็จะลงเก็บได้ลงเก็บในไร่นาได้ คันข้าวเกิดแล้วก็ลงบ่ได้พี่น้อง ผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าแต่ว่าสวยมามันก็จะบ่มีแล้ว สวยมาหมู่ก็จะเก็บไปเบิดแล้วอีกอย่างคันบ่มีไผมาเก็บมันก็จะเหี่ยว พิกัดก็คือนาทมนะคะเพื่อนๆนาทม เขาเอิ้นนาทมเด้ ตรงนี้ นาทม เก็บแล้ว อยู่งามต้นเพิ่นก็จะมี ดินเฮาไถอันแรกๆช่วงฝนมาแรกๆอะพี่น้อง มันจะไถเข้าเด้ ฝนมันมารอบนึงแล้วเทื่อนึงว่าหั่น มันจะมาแฮง ฝนมารอบนั้นมันจะมาแฮง นี่ล่ะพี่น้องเอาบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนนี่ล่ะยามแลงนะเฮาก็จะเป็นแบบนี้ จักหน่อยฝนมาก็จะเขียวชอุ่มพุ่มสวัย สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย